สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมาทำอะโวคาโด น้ำผึ้งนมสดนะคะอะโวคาโดน้ำผึ้งนมสดนะคะ เมนูนี้อร่อยนะ เมนูนี้อร่อยแล้วก็หอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แม่ค้าใช้เป็นเนื้ออะโวคาโดนะคะหนึ่งขีดนะคะหนึ่งขีดนะคะ ใครอยากได้เข้มข้นมากกว่านี้ใส่เนื้ออะโวคาโดเพิ่มได้เลยนะคะ น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งแบบไหนก็ได้นะ แม่ค้าใช้เป็นน้ำผึ้งดอกลำไยนะคะ น้ำผึ้งดอกลำไยนะคะ ราคาค่อนข้างที่จะถูกหน่อยเนาะ เป็นผึ้งเลี้ยงนะคะ น้ำผึ้ง สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ น้ำผึ้ง สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ เมนูนี้นะคะ เน้นความอร่อยแล้วก็ความหอมนะคะ แต่ถ้าใครจะเน้นเพื่อสุขภาพนะคะ ให้ตัดนมข้นแล้วก็นมจืดคาร์เนชั่นออกไปนะคะ ให้ใส่น้ำผึ้งให้ใส่น้ำผึ้งมาที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ถ้าใครเน้นเป็นน้ำเพื่อสุขภาพนะ อันนี้แม่ค้าเน้นความอร่อยนะคะ ก็ใส่น้ำผึ้ง สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ใส่นมข้นหวานคาร์เนชั่น สามสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็นมจืดคาร์เนชั่น สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ นมจืดคาร์เนชั่น สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ คือสูตรนี้เราจะได้กลิ่นของอะโวคาโดแล้วก็กลิ่นของน้ำผึ้งชัดเจนนะคะ กลิ่นนมจะรองลงมานิดนึงนะ เกลือค่ะ เกลือปลายช้อนนะคะ เกลือปลายช้อนนะคะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ เกลือเพิ่มความกลมกล่อมนะคะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่เนาะ น้ำแข็งหลอดเล็กค่ะ น้ำแข็งหลอดเล็กหนึ่งแก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะ ใส่พูนๆแบบนี้ได้เลยนะ ใส่พูนๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ใส่เพิ่มไปอีกนิดนึงนะ ใส่เพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ ไม่ถึงครึ่งแก้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ ปรับเครื่องปั่นไปที่เบอร์แรงสุดนะคะ ปรับเครื่องปั่นไปที่เบอร์แรงสุดนะคะ จะได้ปั่นไว แล้วก็ smooth ด้วยนะคะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ แก้วนี้แก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะ แม่ค้าขายอยู่ที่ราคา สี่สิบห้าบาทนะคะ แม่ค้าขายอยู่ที่ราคา สี่สิบห้าบาท แต่ถ้าลูกค้าเพิ่มเนื้ออะโวคาโดด้านบนนะคะ เหมือนในรูปนะ ถ้าลูกค้าเพิ่มเนื้ออะโวคาโดด้านบนเหมือนในรูปแม่ค้าขาย ห้าสิบ นะ ราคาขึ้นอยู่กับต้นทุนของแต่ละคนนะคะ แต่ละคนรับ รับวัตถุดิบมาราคาไม่เท่ากันนะคะ สามารถตั้งราคาตามร้านของตัวเองได้เลยนะคะ
เกี่ยวก็เปิดป้ายใหม่ด้วยละมั้ง
ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะ
ป้ายใหม่ด้วย
ขอบคุณมากค่ะ อะโวคาโดน้ำผึ้งนมสดค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เรียกว่าจะเปลี่ยนใหม่อีกนะ มันไม่ตัวไม่ใหญ่นี่